ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
จั๊ดซัดทุกความจริงครับคุณผู้ชมครับเรามาว่ากันเรื่องของแบนด็อกครับคุณผู้ชมหลังจากที่เมื่อวานนี้นะฮะเรานำเสนอข่าวไปว่ามีสุนัขแบนด็อกกัดเจ้าของจนได้รับบาดเจ็บล่าสุดแสดงความเสียใจด้วยนะครับเพราะว่าเจ้าของรายนั้นวันนี้ลาโลกนี้ไปแล้วคือเสียชีวิตนะฮะวันนี้เลยต้องพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงสุนัขเรามาว่ากันด้วยเรื่องของสุนัขพันธุ์แบนด็อกหน่อยดีกว่านะครับหลายคนสับสนปนเปว่าเอ๊ะนี่พิทบูหรือว่าแบนด็อกมันมีที่มาที่ไปแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับเริ่มต้นกันกับสุนัขพันธุ์แบนด็อกก่อนสุนัขพันธุ์แบนด็อกที่มีคำว่าแบนขึ้นมา มันมาจากคำว่าถูกแบน ถูกห้ามฮะสุนัขพันธุ์ลักษณะแบบนี้สำหรับสมาคมสัตวแพทย์อเมริกันนั้นบอกว่านี่คือสัตว์ต้องห้ามคือห้ามทำให้มันเกิดขึ้นแต่ก็ยังมีคนลักลอบทำอยู่เบื้องต้นเลยเนี่ยจุดประสงค์ของมันนะมาจากความต้องการในการทำให้สุนัขพันธุ์พิทบูเนี่ยตัวใหญ่ขึ้น ปกติพิทบูก็ตัวใหญ่อยู่แล้วแต่อยากจะให้ใหญ่ขึ้นไปอีกแล้วมีพลังขึ้นไปอีกคุณผู้ชมครับดูสิฮะเนี่ยฮะเพิ่มขนาดของร่างกายเพิ่มแรงปะทะนำไปใช้ในการล่าสัตว์ที่มีขนาดใหญ่อย่างเช่นให้ล่าหมูป่าเป็นต้นแล้วพันธุ์ที่นิยมนำมาผสมกับพิทบูก็คือบูมาสติฟ บูมาสติฟนี่ตัวใหญ่มากใหญ่กว่าพิทบูขึ้นไปอีกเขาก็เลยเอาสองพันธุ์นี้มาผสมรวมกันจริงๆแล้วยังมีอีกหลายพันธุ์ถ้าย้อนกลับไปหน่อยเนี่ยนะฮะยังมีทั้งพันธุ์ English Mastiff French Mastiff Bull Mastiff Mastiff หมดเลยนะ Mastiff นี่คือใหญ่อะพูดง่ายๆ Dogo Argentino แล้วก็ Rottweiler ห้าพันนี้หากเอามาผสมกับ ตัวพิทบูจะออกมาเป็นแบนด็อกทั้งหมด คือเป็นหมาที่ถูกแบนเขาไม่อยากให้เลี้ยงครับเพราะถ้าเลี้ยงแล้วเนี่ยมันอันตรายเพราะว่าหมาพวกนี้นั้นมีกำลังมากแล้วดุเหลือเกินบางทีเลี้ยงยังไงก็ไม่เชื่อง ข้อห้ามร้ายแรงในการผสมแบนด็อกครับคุณผู้ชมครับเราลองมาดูกันหน่อยนะฮะ สมาคมสัตวแพทย์อเมริกันนั้นบอกว่าถ้าสมมติว่าคุณมีพิทบูแล้วคุณเอาไปผสมกับพันธุ์ทั้ง ห้าพันที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ดุๆทั้งนั้นเลยเนี่ยนะฮะจะออกมาเป็นแบนด็อก ซึ่งแบนด็อกนั้นผสมพันธุ์ได้แต่ห้ามจำหน่ายอันนี้คือในสหรัฐนะครับ ขยายพันธุ์ก็ได้แต่ถ้าลูกสุนัขที่มีส่วนเกินออกมาสมมุติว่าขยายพันธุ์มีคนต้องการคือมีออเดอร์เนี่ยสมมติสองตัวออกมาเกินเป็นห้าตัวอีกสามตัวจะถูกกำจัดทิ้งในทันทีต้องแจ้งทางการต้องบอกกล่าวกันว่าคุณกำลังผสมแบนด็อกอยู่แล้วมีความต้องการในการใช้แบนด็อกไปเพื่ออะไร ดังนั้นพิทบูในเมืองไทยตอนนี้ไม่ใช่ว่าจะเป็นพิทบูทุกตัวนะฮะ เพราะหลายคนเข้าใจผิดคิดไปว่าเวลาเดินทางไปซื้อหมาแล้ว ต้องเลือกพิทบูเฮ้ย พิทบูมันต้องตัวใหญ่ดิมันต้องเอาใหญ่ที่สุดพิทบูแท้จะไม่ใหญ่มาก แต่พิทบูเทียมคือแบนด็อกลักษณะใหญ่มาก แล้วคนก็คิดว่ายิ่งใหญ่ยิ่งดียิ่งใหญ่ยิ่งชนะยิ่งใหญ่ยิ่งเลิศไม่ใช่นะฮะบางทียิ่งใหญ่แล้วยิ่งอันตรายเพราะมันถูกผสมจนมันกลายพันธุ์จนตัวเองนั้นก็ไม่รู้ว่า มันคือพิทบูจริงหรือเปล่า ดังนั้นย้ำอีกครั้งนะครับ จะเลี้ยงหมาแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นเหมือนสหรัฐอเมริกานี่สิบสายพันธุ์หมาที่ดุที่สุดในโลกไล่ไปเลยนะฮะอันดับหนึ่งคือพิทบูเห็นไหมฮะรอตไวเลอร์เจอร์มันเชพเพิร์ดไซบีเรียนฮัสกี้ สุนัขลูกผสมกับหมาป่านะฮะมาลามิวโดเบอร์แมนชาวชาวเกรดเดนแล้วก็เซนต์เบอร์นาร์ด จะเลี้ยงหมาพันธุ์อะไรก็ตามแม้ว่าจะนอกเหนือจากสิบพันธุ์นี้กรุณาศึกษานิสัยใจคอของมันให้ดีก่อนเลี้ยง ให้มันเข้ากับเราให้มันเข้ากับสถานที่ของเราเหมาะสมที่สุดครับทั้งกับเราและกับสุนัขนี่คือจั๊ดซัดทุกความจริงฮะ
สิ่งสำคัญคือใครก็ตามที่จะเลี้ยงหมาเนี่ยต้องพาน้องหมาไปเข้าสังคม ไม่ว่าไปเจอหมาตัวอื่นหรือว่าคนให้เยอะๆ
เออ
ในช่วงที่อยู่ประมาณ แปด สัปดาห์ สิบสองสัปดาห์
อืม
ให้เขาชินกับการเจอคนให้มากที่สุดยิ่งล่ามไว้มันมีโอกาสเยอะไง
ครับ ใช่ยิ่งดุนะ
ใช่ครับ
อืมครับ
ต้องฝากไว้ด้วยไม่ใช่ว่าเอ๊ะเห็นหมาบ้านนั้นเลี้ยงได้เราเลี้ยงได้มันต้องเราต้องตั้งใจศึกษามันด้วยนะครับ
ครับ สวัสดีครับผมจั๊ด ธีมะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe YouTube ข่าวช่องวันจะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงจากทีมข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ